มาสรุปข่าว Manchester City ประจำวัน วันนี้ก็จะมีข่าวที่น่าสนใจรวมถึงพรีวิวก่อนเกม ManCity จะเดินทางไปเยือนลีดยูไนเต็ดที่เอลแรนโรดเป็นบ้านของลีด เดี๋ยวมารอดูนะว่า ManCity จะสามารถเอาชนะลีดได้ไหมนะครับอ่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ แล้วก็คิดเห็นยังไง ข่าวในคลิปนี้คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิป คิดว่าจะชนะลีดยูไนเต็ดหรือเปล่าอ่ะก็คอมเมนต์มาบอกกันว่าจะชนะกี่ลูกใครจะทำประตูได้บ้าง เจอกันวันที่ ยี่สิบแปด เข้า ยี่สิบเก้า เวลาตีสามนะฮะ แล้วก็ ManCity เจอกับลีด ManCity ตอนนี้อยู่อันดับสาม ตอนนี้คือนิวคาสเซิลเนี่ยขึ้นไปเป็นอันดับสองแล้ว แต่แข่งมากกว่าสองเกม แล้วก็อาร์เซนอลล่าสุดก็ชนะไปนะ พองั้น ManCity เกมนี้ห้ามสะดุดเด็ดขาด แม้ว่าจะเจอลีดยูไนเต็ดก็ตาม แล้วก็จะต้องทำประตูให้ได้เยอะๆนะ เพราะว่าประตูได้เสียเนี่ยสำคัญมากๆต่อลุ้นแชมป์ในท้ายฤดูกาล เสื้อที่คาดว่าจะใช้งานนะ ก็เป็นเสื้อตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวสีแดงดำ เห็น Official ล่าสุดเมืองนอกนะเขาออกมานะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวมารอดูนะว่าจะใช้ตัวนี้จริงๆหรือเปล่านะ ถือว่าเป็นเสื้อที่สวยมากๆตัวหนึ่งของ ManCity ฤดูกาลนี้นะฮะ แล้วก็เรื่องปกเรื่องของการฝึกซ้อมล่าสุดนะ ฮาแลนด์นะครับก็มีการถักเปียนะ ก็ค่อนข้างน่ารักมากๆ เห็นเมืองนอกเนี่ยเขาแซวกันนะว่าโหทรงผมนี่ฟุ้งฟิ้งมาก ถามว่าทรงผมฟุ้งฟิ้งแบบนี้จะฟอร์มฟุ้งฟิ้งหรือฟอร์มโหดร้าย เดี๋ยวมารอดูนะ ว่าจะสร้างผลงานทำประตูได้หรือเปล่า อ่ะโอเคมาดูกันที่สถิติที่เจอกันก่อนหน้านะครับ โดย ManCity เนี่ยล่าสุดก็ชนะไป สี่ศูนย์ ก่อนหน้าเล่นในบ้านก็ชนะ เจ็ดศูนย์ เพราะงั้นดูจากเหตุและผลมีโอกาสจะชนะได้ อ่าโซลีดเนี่ยถ้าถามว่าเล่นในบ้านลีดเป็นไงมั่งอ่าถ้าเอาช่วงหลังก็ต้องบอกว่า ManCity เนี่ยก็มีสะดุดบ้าง มีชนะบ้างนะอ่ะลีดเนี่ยฟอร์มสองเกมล่าสุดแพ้วูฟกับสเปอร์ ส่วน ManCity นะครับห้าเกมล่าสุด ชนะเชลซีฟูแล่มเซบีย่าลิเวอร์พูลแล้วก็มีสะดุดเบนฟอร์ดเกมหนึ่ง อันนี้คือช่วงหลังนะ คือที่เขาประเมินว่าจุดแข็งจุดอ่อนเป็นไงมั่ง คือจุดแข็งของลีดเนี่ยที่ต้องระวังก็พวกลูกยิงไกล แล้วก็การการโจมตีนะบางทีก็ค่อนข้างหาพื้นที่ดีมาก ส่วนลีดยูไนเต็ดเนี่ยจุดอ่อนก็มีพวกครองบอลไม่ดีป้องกันไม่ดี ดวลตัวตัวไม่ค่อยดี อันนี้โดยประมาณ ส่วน ManCity เนี่ยจุดแข็งเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ถ้าเป็นจุดที่แบบมีปัญหานิดหน่อยก็จะเป็น ลูกสวนกลับของอีกฝ่ายมักจะป้องกันได้ไม่ดีนะครับในบางครั้ง แล้วก็การสร้างโอกาสของอีกฝ่ายนี่คือมักจะทำได้ อันนี้คือโดยประมาณของ ข้อมูลทั้งทั้งสองฝ่ายนะทั้ง ManCity แล้วก็ลีดยูไนเต็ดนะฮะ มาดูกันที่ตัวจริงที่คาดว่านะ อันนี้ก็ ทางลีดก่อน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเฝ้าเสาโดยเมซิเย่ หลังก็จะเป็นพาสกาลสตอยคิเตนเซนเลียมคูเปอร์โรบินคอก ตรงกลางคู่นะครับเป็นแซมกินวูดโลกาซัมเมอร์วิลอารอนสัน จีนอนโตอันนี้เป็นตัวลุก ส่วนหน้าเป้าเนี่ยเป็นโรดิโก้นะ ManCity เนี่ยเฝ้าเสาโดยเอเดอร์ซอน กองหลังเป็นวอลเกอร์กันเซโลสโตนลาปอตกลางสามนะครับเป็นโรดี้เดอะบอยกุนโดกันแล้วก็ตัวลุกเนี่ยโฟเดนเบอร์นาโดฮาแลนด์ มาดูกันที่ ตัวที่คาดว่าจะลงไม่ได้นะ ManCity เนี่ยมีสามคนนะครับหลักๆดีอาร์ตอาวาเลสแล้วก็ฟิลิปฟิลิปนี่น่าเสียดายนะล่าสุดน้ำหนักเกินถ้าเกิดว่าได้ลงได้ ในเกมนี้จะเป็นการ เยือนทีมเก่านะครับ ส่วนทางลีดเนี่ยคนที่คาดว่าลงไม่ได้แน่ๆนะครับก็มี เกรดัลลัสแล้วก็เทเลอร์อดัม เมืองนอกเนี่ยคาดว่าอาจจะมีโอกาสชนะนะสำหรับซิตี้นะครับก็คือประมาณ หนึ่งสี่ หรือ ManCity บุกเอาชนะ ลีดยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสี่นั่นเอง อ่าหรือแบบชนะอ่าบุกชนะ หนึ่งสี่ หรือถ้าเรียกกันแบบอ่าอยู่ทาง ManCity ก็คือ สี่หนึ่ง อ่านี่โอเคนะ แล้วก็คนที่คาดว่าจะยิงประตูได้เนี่ย เขามองว่าอาจจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะเพราะว่า ถ้าเอาแบบคนที่ยิงประตูสม่ำเสมอที่สุด แน่นอนครับคำตอบไม่ยากครับฮาแลนด์นะเพราะว่ามีตัวสร้างสรรค์โอกาส มากมายเกมเกมหนึ่งเนี่ยคาดว่าน่าจะได้ยิงไม่ต่ำกว่าสี่หรือห้าครั้ง ส่วนลีดเนี่ยคนที่ต้องระวังมากๆสำหรับซิตี้ก็คือ โรดิโก้นะเพราะว่าคนนี้ผลงานโดดเด่นนะครับยิงประตูเยอะถ้าเอาในทีมลีดอย่างเดียว ถามว่าเกมนี้จะมีโอกาสชนะไหม ในมุมของผมนะผมว่า ชนะได้ แล้วก็เชื่อว่าชนะขาดได้ด้วย แล้วก็ลีดเนี่ยคือเจอ ManCity เนี่ยค่อนข้างที่จะแพ้ทาง เพราะงั้นทายเลยนะว่าเกมนี้ไม่สามก็ สี่ศูนย์ ซิตี้บุกถล่ม ลีดยูไนเต็ดได้นะ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ใต้คลิปนะฮะ จะชนะไหมสกอร์เท่าไหร่ใครจะยิงบ้าง มาดูข่าวกันหน่อยดีกว่านะครับเห็นล่าสุดนะเจสซี่มาร์ทแกก็มีสัมภาษณ์ก่อนเกมด้วยนะว่าเอ้ยจะทำยังไงในการหยุดเออร์ลิงฮาแลนด์อ่าเจอกันเนี่ยกำลังจะเจอกันเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยเจอฮาแลนด์มีวิธีหยุดไหม โดยเจสซี่มาร์ทเนี่ยเขาก็บอกนะว่า โดยรวมแล้วเนี่ยผมก็พอมีไอเดียจะหยุดเขานะ แต่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็อยู่กับโชคเราด้วยส่วนหนึ่งในวันนั้น ผมคิดว่าผมเคยร่วมงานกับเขา และมันจะช่วยเราได้ไม่มากก็น้อย ในเกมพวกนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นเกมที่ยากมากๆ และเขาก็ต้องการจะสร้างผลงาน เช่นเดียวกันกับพวกเราแล้วก็ตัวผม ช่วงเวลาที่ผมเนี่ยได้ร่วมงานกับเขาเป็นเวลาที่ยอดเยี่ยม เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็คือผมกับฮาแลนด์ทางเจสซี่มาร์ทเนี่ยแกก็มีพูดติดตลกเลยนะ แล้วก็สิ่งที่เขาเปิดเผยล่าสุดที่ฮาแลนด์เขาทักมานะครับ โดยมาร์ทเนี่ยแกบอกว่าฮาแลนด์เนี่ยมีการส่งข้อความมาหาผมนะ ก่อนที่จะทราบเนี่ยว่ากำลังจะเจอกัน แล้วเขาบอกว่าผมตื่นเต้นมากที่จะได้ Boxing Day ในครั้งนี้ตื่นเต้นที่สุดเลย อ่า ก็คือเหมือนกับประมาณว่าอยากจะสร้างผลงานเนี่ย เจสซี่มาร์ทแกก็ตอบแบบติดตลกนะ ประมาณว่า ผมอนุญาตให้คุณเจ็บได้นะ ถ้าเกิดว่าเจ็บ hamstring ในเกมนี้ ก็คืออารมณ์แบบ อ่า ก็คือคุณจะสร้างผลงานใช่ไหม ผมก็อยากให้คุณเนี่ย อ่า เจ็บได้นะ เออ อะไรก็ว่าไป แล้วก็มาร์ทเนี่ยแกก็บอกว่า ฮาแลนด์กับคุณพ่อของเขาเนี่ยมีประวัติที่นี่นะครับ ก็คือพ่อเขาเนี่ยเคยเล่นที่ลีดยูไนเต็ด ส่วนฮาแลนด์ก็เกิดที่ลีด มันก็เลยเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็ทราบนะว่าการมาของเขาเนี่ยซึ่งเป็นงานที่ยากมากๆในการที่พวกเราเนี่ยจะรับมือ พ่อลูกคู่หูเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นกำลังใจที่ดีต่อผมมากๆนะเวลานั้น เราคาดการณ์นะว่าเขาพร้อมเต็มที่ในการจะสร้างปัญหาให้กับเราแน่นอน อันนี้ก็คือเจสซี่มาร์ทนะฮะ คือมาร์ทแกก็เหมือนกับพูดติดตลก อ่ะโอเคผมอนุญาตให้คุณเจ็บได้นะ เจ็บ hamstring อ่า แล้วก็มีการแบบพูดถึงฮาแลนด์ว่าฮาแลนด์เนี่ยเกิดที่ลีด พ่อก็มีประวัติเล่นที่ลีด แน่นอนว่าหัวใจของเขาเนี่ยก็อยู่ที่นี่ส่วนหนึ่ง แล้วก็พวกเราเนี่ยก็พร้อมที่จะรับมือ เพราะว่าฮาแลนด์เนี่ยต้องการจะสร้างผลงาน ต้องการจะสร้างปัญหาให้กับพวกเรา แล้วก็มีการชื่นชมทั้งพ่อทั้งลูกของฮาแลนด์แล้วก็อาร์ฟอิงเก้นะฮะ อันนี้ก็โดยประมาณ ส่วนเควินเดอบรอยน์นะครับล่าสุด เขาต้องการอีกหนึ่งแอสซิสต์นะ จะทำลายจำนวนแอสซิสต์ที่ตัวเองทำในฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก็คือจำนวน ยี่สิบ เกมนะครับ ก็คือตอนนี้ครึ่งฤดูกาล แต่ขออีกแค่หนึ่งแอสซิสต์อ่ะจะทำลายแอสซิสต์ที่มากที่สุดในฤดูกาลที่แล้วของเขากับ ManCity นะ เพราะงั้นมารอดูนะครับว่าจะสามารถสร้างแอสซิสต์ในเกมที่เจอลีดยูไนเต็ดได้หรือไม่นะ มาดูกันที่บทสัมภาษณ์ของริยาดมาเลสก่อนเกมนะครับโดยมาเลสเนี่ย แกเน้นย้ำนะว่า เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเป้าหมายก็คือการครองแชมป์ลีกให้ได้แบบต่อเนื่อง เราต้องก้มหน้าก้มตาในการทำงานต่อไป เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้เป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีก นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะไปถึง เราก็ต้องเอาแบบเกมต่อเกมเป้าหมายของเราก็คือการเป็นแชมป์อีกสมัย ในลีกเนี่ยก็อุดมไปด้วยทีมแกร่งๆทีมเห็นหินมากมายแล้วก็บอกว่าทุกทีมเนี่ยสามารถแย่งแชมป์กันได้ ดังนั้นเราจะไม่ระวังแค่อาร์เซนอล เพราะว่ามีทีมสุดแสบมากมายที่เราจะต้องเอาชนะให้ได้ สิ่งที่เราต้องการป้องกันก็คือการป้องกันแชมป์เราต้องกลับมาเข้าฝักให้ได้โดยเร็วที่สุด การลงสนามการชนะในเกมต่อๆไปเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมาย ลีดยูไนเต็ดก็เป็นหนึ่งในทีมใหญ่ทีมหนึ่ง แล้วก็การเยือนที่นั่นเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่หินมากๆ แต่สิ่งที่ต้องเตรียมใจก็คือการ ทำประตูเป้าหมายที่เราต้องการ และสิ่งที่เราต้องการกลับบ้านก็คือสามแต้ม อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของริยาดมาเลสล่าสุดนะฮะ ต่อมานะครับทางแจ็คกิลิตแกก็มีการพูดถึงกาเบรียลเชซุสอดีตเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ตอนนี้ นักเตะก็ค้าแข้งอยู่ที่อาร์เซนอลนะสำหรับเจซุส กิลิตเนี่ยบอกว่าถามใครก็ได้ที่เคยเล่นกับเขามาก่อน ผมรู้ว่าตอนนี้หลายๆคนก็พูดถึงเขามากขึ้น สำหรับผมเนี่ยเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญเสมอ ในการฝึกซ้อมเนี่ยคือเป็นคนที่เอาจริงมากๆเขาทำให้ผมทึ่งหลายๆครั้ง ผมเคยคุยกับบูกาโยในเดือนก่อนบูกาโยซาก้าของอาร์เซนอลเนี่ย ทางบูกาโยซาก้าเนี่ยแกบอกว่าแจ็คคุณรู้ไหมว่าเชซุสเนี่ย น่าเหลือเชื่อมากๆก็คือเป็นการยกย่อง เชซุสนะฮะสำหรับบูกาโยซาก้า แล้วเขาบอกว่าสไตล์การเล่นของเชซุสเนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่างความดิบทักษะ ความเหมาะสมและเป็นคนที่น่ารักมากๆนอกสนาม แล้วก็เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความกระหายมีความดุดันเสมอในการ ลงเล่น แล้วก็ตอนนี้เชซุสก็มีอาการบาดเจ็บนะครับผ่าตัดล่าสุดต้องพักฟื้นอย่างน้อยๆราวสามเดือน เพราะงั้นมารอดูนะว่ากลับมาฟอร์มจะ ยังปังอยู่ไหมก็ขอให้หายเร็วๆนะครับสำหรับกาเบรียลเชซุส มาต่อกันที่เรื่องนี้นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าเฮ้ย ทำไมเซคิโอโกเมสไม่ได้ลงสนาม ล่าสุดนะครับแซมลีนักข่าว The Atlantic นะครับถือว่าน่าเชื่อถือมากนะเขาบอกว่า เป็ปกวาดิโอล่าเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจในการเรียกใช้งานเซคิโอโกเมสแบ็กซ้ายวัยยี่สิบสองชาวสเปนรายนี้มากนัก โดยเฉพาะเกมใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยตกเป็นตัวสำรองมาโดยตลอด เซคิโอโกเมสเนี่ยโดนซื้อมาจากอันเดอร์เลสหลังจากที่เรือใบเนี่ยพลาดการคว้าตัว มาร์คคูคูเรนยาในช่วงตลาดที่ผ่านมา ถามว่าคูคูเรนย่าเนี่ยเป็นนักเตะที่ Pep อยากได้ไหมถูกต้องนะครับส่วนทางเซคิโอโกเมสเนี่ย อันนี้คือบอร์ดเขามองว่าน่าสนใจนะเป็นนักเตะที่สามารถทดแทนได้ฝีเท้าเข้ากับระบบ เพราะงั้นเขาก็เลยจิ้มคนนี้เข้ามาสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อันนี้ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมเอามาอัปเดตเอามาสรุปให้ฟัง ก่อนจากกันไปนะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Manchester City Thailand นะครับหากใครคิดเห็นยังไง ข่าวในคลิปนี้คอมเมนต์ใต้คลิปมาคุยกัน หากตรงไหนมีสะดุดมีรวนกันบ้าง ก็ขออภัยนะครับพบกันใหม่ คลิปหน้าวันหน้าครับผมนะฮะสวัสดีครับ